อาตุ๊ยตุ่ยเผยหน้าใหม่ชัดๆหลังทำได้สองเดือน สวยจนต้องร้องว้าว รู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับอาตุ๊ยตุ่ย พุทธชาติ พงศ์สุชาติ พิธีกรชื่อดัง ที่มีบุคลิกตัวเล็กเฮฮา สดใสร่าเริง และถ้าได้ไปออกรายการไหนต้องบอกเลยว่าเรียกเสียงฮาได้ทุกรายการ ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านอาตุ๊ยตุ่ยตัดสินใจทำศัลยกรรมกับทางด้านปุ้ยพิมลวรรณที่เป็นเอเจนซี่ในการดูแลและยังเป็นคลินิกเดียวกันกับแม่แอ๊ว อำภาภูษิต โดยทางด้านอาตุ๊ยตุ่ยแก้จมูกใหม่ ซึ่งต้องบอกเลยว่าทรงนี้สวยถูกใจ ทั้งคนดูแลและคนทำเลยจ้า ล่าสุดทางด้านปุ้ยพิมลวรรณได้ออกมาอัปเดตจมูกใหม่อาตุ๊ยตุ่ย หลังทำได้เพียงแค่สองเดือน แต่ต้องบอกเลยว่าตอนนี้จมูกใหม่ของอาตุ๊ยตุ่ยเข้าที่แล้ว แถมยังดูธรรมชาติสุดๆ หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าทำให้หน้าดูเด็กลงกว่าเดิมมากๆ ว่าแต่จะสวยขนาดไหน ไปชมจากภาพกันได้เลยค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ